สวัสดีค่ะ ช่องครูพี่ต๋อยนำเสนอสาระชีวิตและสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อจะนำเรื่องราวดีๆมาฝากกันค่ะ วันนี้เรามาเรียนโยคะท่าแมวนะคะ ทำง่ายๆ ทำตามกันไปเลยค่ะ ปูเสื่อโยคะนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้ผ้าเช็ดตัวก็ได้ค่ะ เริ่มค่ะ คุกเข่า โก้งโค้ง เอามือยันพื้นไว้ ขาแยกพอสมควรนะคะ ปลายเท้าราบหรือตั้งไว้นะคะ ด้วยท่านี้ ต่อไปก็หายใจเข้า โก่งหลังขึ้น โก่งสะบักขึ้น คางชิดอก ค้างท่านับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หายใจเข้าท้องจะพองหลังโก่ง ต่อไปหายใจออก แอ่นหลัง หน้าเชิดสูบลมที่หน้าท้องให้แบนติดสันหลังเลยนะคะ แล้วก็ค้างท่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ ทำแบบนี้สักสิบครั้ง ทั้งหายใจเข้าและหายใจออก ข้อสำคัญมือตึงไว้นะคะ แล้วก็ลมหายใจเข้าออกให้ถูกลักษณะ ท่านี้จะช่วยกล้ามเนื้อเอวสะโพก และที่สำคัญนะคะ บริหารลำคอไม่ให้เหี่ยวย่น ซึ่งเป็นปัญหาของผู้หญิงที่มีคางสองชั้น และก็ยังช่วยหน้าท้องให้แบนราบได้อีกด้วยค่ะ มาลองทำตามกันดูนะคะ หายใจเข้า หายใจออก อย่าลืมสูบลมให้แบนติดหน้าท้องเลยค่ะ เชิดหน้าหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ช้าๆค่ะ หายใจออก เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียว ใครว่า yoga ยาก ไม่ยากเลยค่ะ ทำทุกวันนะคะ บ่อยๆ แต่ยังไงก็ตามอย่าลืมนะคะ ออกกำลังกายทุกส่วนของร่างกายด้วยค่ะ แค่ขยับวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ ใครสงสัยอะไรอย่าลืมเขียนคอมเมนต์ลงที่คลิปด้านล่างได้เลยค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดี และอย่าลืมกดติดตามครูพี่ต๋อย จะนำคลิปดีๆมาฝากอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ